กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพอกันคือเก่าเด้อจ้าตอนนี้เฮามา เอาหมากเดือพี่น้องแต่ว่ามาพ่อหมากคอกเอาหมากพ่อข้อพี่น้องตอนนี้กะ ผู้ขึ้นเอาก็ยังอยู่เทิงต้นไม้พี่น้องมาเบิ่งมาซนกันมาเอานี่กะเพราะไกลๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยอันผ่านปราสาทบ้านเฮาลงมานี่เนาะผู้ อยู่แคมหวยพี่น้องทางหลังเฮาสิเป็นหวยเด้อมันแดดเด้อพี่น้องเด้อแดดก็เลยเป็นสีขาวทางหลังเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยแจ้งเนาะ แล้วก็มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นข้าวหน้าหวานพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกล่องลังไปกล่องหนามันคือขาวแบบนี้เนาะ นี่เลยพี่น้องเลย แดดแห้ง อุ้ยอันนี้เป็นข้าวหน้าหยอดเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าหยอดเขาเจ้าหวานพี่น้องเอ้ย ยังได้ตกปูปีปูปีลงมาบัดนี้ ตาเวนพี่น้องเอ้ยบ่ายเนาะตอนนี้เนาะ ตอนบ่าย นี่ใจแหละคนขึ้นมาขอ โอ้อยู่เทิงพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นแต่งาไม้ติงเนาะ <laughs> ถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าสิสุกสำใดเนาะ เฮาน่ะตั้งใจมาเอามากัน มักเดือเนาะพี่น้องมักเดือจะไปกินเมียง อยู่ในข้างเทียงกับเจ้าในนี่แหละ มาเจอคนหูจักบอกว่าเด้หมักคอในนี่ก็มีว่าซั่น ก็มาปีนหมักคอพี่น้องนี่ ต้นกับ ใครแต่ขึ้นง่ายเนาะพี่น้องเนาะต้นหมักคอเนาะฮะ
ไม่ใช่เจ้าคือมาเห็นนกแห้งอะไร
อุ้ย
เป็นทุกงานเลย
อย่าขึ้นไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ โคตรดกโคตรลายเลยพี่น้องเอ้ย มาขออยู่หน้าเฮานั่นหากินกันยากเพราะว่ามันบ่ค่อยลายเนาะ
เป็นหนังง่ายง่ายเลยครับ
ผู้พี่น้องมีแต่มาขอทั้งนั้นเลย งาจนสิหักเพิ่นนะ ผู้ขึ้นไปแล้วเพิ่นสะออนพี่น้องผู้ รออยู่ข้างล่างพี่น้อง อันนี้เป็นนาเขาเจ้าหวานไว้ยอดไว้เนาะ ฝนตกมากับค้างน้ำขึ้นก็คือสิงามเลยเนาะ หน้าเขาเจ้าบ่ค่อยเกิดหญ้าพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเลยหวานได้ คันไปคือหน้าเฮาน่ะบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นดินทรายแกมดินหวยพี่น้อง ดินดำแกมแกมดินนั่นดินทรายเนาะหน้าเฮามันเป็นดินเหนียวดินนั่นเหลืองๆดินดากนะพี่น้องดินเหนียวๆเนาะ อันนี้ดินเขาเจ้านี่ ฝนบ่ตกเคิงกับเขาก็บ่เป็นหยังบ่ตายพี่น้อง เพราะว่ามันสิเป็นดินทรายมันสิสุ่มเนาะ แคมหวยเลย หน้าก็เจ้าเห็ดแบบสบายพี่น้องเอ้ย ถ้าดินหน้าเป็นแบบนี้ก็คือสิ หวานเอายอดเอาน้ำอยู่ดอก ผาพลเนี่ยนี่นะแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย คึมสองสามมือที่ว่าพายุเขานะ ตกหน่อยเดียวบ่พอสิได้ดำหายดำนาพี่น้องแบบนี้แล้วนี่ แห้งบ่มีน้ำ กาก็ได้สองตาตั้งแต่พญาจอยตกแล้วก็มาตกใหม่อยู่นา ต้นตาลเนาะพี่น้องเนาะหน้าทงนั่นเนาะสองตาคือเก่า อยากได้กาเพิ่มก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่ เห็นบ่พี่น้องลิงอยู่เทิงบ่ เอาอย่างม่วนเลยบ่ อืมสะออน แดดอะเลียรอพี่น้องพ้นคือสิเฮิงอยู่เบิ่งนี่ ท้องฟ้าแบบสูงแฮงเนาะ เบิ่งบรรยากาศนี่คือฝนคือสิแบบ บ่ตกง่าย คือสิบ่ได้ดำหน้าง่ายพี่น้องเอ้ย สะออนบ่
งาเลย
อืมมาแล้วพี่น้อง <laughs> ลงมาแล้วเก็บเอาเลย ป้าถูกพี่น้องเอ้ย
ดกแห้งขนาด
บักลายหนึ่งพอ
เป็นทุกงาเลย
อืมหมักคอพี่น้องเอ้ย อันให้เบิ่งดูทางใน ทานผู้ส้มเคยกินอยู่บ่เลยจังใดเนาะ แถวอีสานเพิ่นน่ะสิเคยกินแถวกรุงเทพก็เคยกินบางคน เพราะว่าเราไปทำงานเรายังเห็นเลยแถวตลาด
ดกแห้งเลย
อืม ดกแห้ง หมากำลังดีพี่น้องเอ้ย ปะ
สบายดี เอาก็
<laughs> พายเอา
โอ้เลย
ดกแห้ง
ทุกแห้งหรือทุกงาเลย
อืมทุกงาที่เป็นเลย ปะตามหมักเดือ เมื่อนี้พักกันละของป่าได้พี่น้องเลย อยากกินแบบสมๆเนาะอันนี้ก็คือหมักเดือฮะเอามาเรียบร้อย อืม ก็เลยเอากระต่ายขึ้นไปใส่หมักคอก็เลยวางไว้หลุมพี่น้องเลย เอาใบไม้ปูไว้ข้างในปะ มา กิกี่ถ่ากินอยู่เฮือน พี่น้องตอนนี้กำลังตำเมียงเด้อพี่น้องเอ้ย เมียงหัวชิงไข่เนาะ ถ้าเบิ่งตอนแล้วเด้อพี่น้องเด้อถ้ากินน้ำกัน พี่น้องเอ้ย ตำเมียงนี่นี่เมียงนี่ เมียงหัวชิงไข่เนาะแซ่บๆแล้วก็ มีหมากเดื่อมี
มาใช้คือบอกคอยประแดกเอามา
หมากข้อเนาะพี่น้องเนาะอื
นี่ไหม
ม
ก็แก่มาเคาะเอ้ย
แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อทั้งเมียงทั้งสมหมากข้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ของแซ่บๆเปรี้ยวๆปากเลยทั้งนั้นเลยเนาะมามามาพี่น้องมากินน้ำกันมา
มาหิมามาแม่มากิน
เหลือนี่ปะ
เอาอยู่หน้าป้าว่าหน้าดิ
เออ
หลายหลาย
โอ
สะอ่อน
เออ้ อ่านี่
กูบ่ได้รับที่ชอบได้ไพ่
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้
เว้ยอันน่ะ
อ ทั้งเมียงทั้งสมมาข้อ
อืม
อืมสมอบ เกี่ยวปากกัน
แสบบ่ อืมลองบอก ที่ผมเห็นมา
กินทำไมดุย จำมันท่าคือเบิ่งยาย
แก้วบ่แม่เนาะ น้ำตาล ตาลเบิด
เขาคือเห็นปลาคำปลาคำมาได้มา
ใช่กูหมากหนึ่งได้กู
ราคาเมื่อแล้ว
หมากข้อหมากหนึ่งได้อีไพ่
เมื่อตะวัน
ข้าก็ร้านลูกคือบอก
อืมอืมบังเงินชม
อืม
<laughs> <laughs>
โอ้โห
กูเห็น
ว่าเอง
พอมานั่ง
กูเห็นสอง
กระติก
เอาไปไหม
หน่วยสามหน่วยไปจากไหนหน่วยหนึ่ง
เออ เด้เด้นะตกลง
อืม
นะเอาเข้าไปแล้วนะ
โอ้ยคือแนวอะไรโอ้ยโส
สูงได้นะ
ข้าพ่อแล้วฮะ
อืมเอาอะไรบ้างเออ
เขาบอกเมืองหน่อยบ่มีเนาะ
อืม เมื่อก่อนมาแต่หน้าใต้ ที่หามาบางม่วง
คือว่าเป็นหวังมดบ่สุ
อืมเป็นใหม่
เป็นใหม่นะคือว่าดกอยู่เนาะ
อืม
ยังปะ
หมกม่วงหน้าจุงจัง
ขึ้นไกลไปไกลมาเนาะ
บายดีปะลุง
เขาเห็นแต่แต่จำหัวแมงวันนี่
อืม
ไปยิบถิ่นเพื่อนอันนะ ยินนะ เล่นบริวารจะคือ
แมงวันเฮือนพายกะลายอยู่บ่
หลายกัน
เรื่องทำหมกวันนี้
อืม <laughs> ไก่หมูเนาะ
ไม่ใหญ่ไม่เกี่ยวเมื่อบ้านผมบอก
ที่จะกินเมียงเลยลงปลามากัน
ฮะ
มาเคาะดิ
ไปบัด
ต่อไปเมื่อบ้านพุ
มาเคาะเอาอยู่ไงวันบ่
ไปบัดไปพ่ออันก๊อบ ก๊อบว่าโอ้ยนำมาข้อบ่ได้อึดไปเบิ่งว่าป้าดูกำหำ
บ่
อืม คือกระเป๋ามาไทยเนาะ
ตะเกานะอาคันมาเคาะโคกนี่เป็นนั้นมันอยากแรงนะ
แรงแล้ว
ดกเป็นครูงา
กูบี้บ่ได้มีเนาะอา
โอ้ ยจะพ่อมันจะหมดมีผล
อืม
อืม
แรงอะไรเจ้าว่าบ่แรงบ่เนี่ย
เคาะโคกนี่นะ
กล้าสิบังดอก
โอกาสหาผล
อืม
จนได้จูบดำ
ยามเห็ดที่
อืม
ยำได้ร้อยร้อยไงหรอมึงอ่ะ
หืม
หน่วยงาน
อืม
หน่วยงานที่หายบ่ แก้วก็คามเลย
สูตรดำบ่
ทำในบอลคอกหมูน่ะ
ถ้าบถูกง่าเฮางานถูกมันก็บ่อยงามป้าเอ้ยมีแต่หยา ถูกยำน่ะ
อันนี้งานนะก็
หน้าปะวันนางามงามเขาหวานแล้วนะ
เขาหยอดเขาหยอดได้
อืมเขาหยอดงามอะไร ไม่ใช่ละหวานพูอย่าเขียวเขียว
มันคุยห้องคุยบ่
ใส่อยู่เขียวแห้ง
ดินดินเขียวๆเนาะ
อืม
อ้าวครบไหวบ่ถูก
อ
อืมงมอะไรเนาะ
ื ม เอาปากป่องๆ เป็นยังก่อนอันน้ำ
ยาแหละ
อืม ยิ้มเก่งคือยังไง
พอมันโทรมานะพอมันโทรมามันจุ
อืม
ดม
อืม
สั่นหัวใส่
อืม
ตากแดดเด้อแม่ มาแม่นั่งตากแดดนะ
เออน้องนางดุยกลับมาเนาะ
แฟนมันมาหาเด็ก
เมื่อปะ
บอก
น้ำพอตาเสือ อาคิวเมื่อแล้ว
เห็นอยู่วัน
อาคิวอยู่บ่มาระยะ คิวผลิตน้ำกับไปใหญ่ของดิน เอื้อยกอดไว้
อืม เนี่ยก็เจ้าแม่เออว่ะ
อืม
วัน
เมื่อไปน้ำเจ้านะฮะว่าสั่น
กลัวเมื่อแม่ห้ามเมื่อแม่บ่ หยัง
อืม
เมื่อแม่ห้ามบ่ เอา
หาอยู่ท้ายกับบ่เห็นอีแม่สิโดดงมอยู่แถวน้ำพายเจ้าหาแล้ว เลาะพายตั้งไหนกับบ่เห็น
ยาเราอะ
เอิ้นทามนางไพ่กับบ่เห็น เบิดทางหาเลย
เห็นห้องมันหลัดเลย
อืม
แบบ เมื่อแม่ห้ามใครไปใช้
ตอนนั้นมันย่างย่างออกหน้าน้ำเจ้าเนาะ
หาก็ห้องแล้วมาเอาบักอันคิวเด้อเพื่อนมาได้น่ะ
อืม
อยู่ไปหมอยก็ไปใช้อ่ะ
เบิ่งในร้อยสองนาที
เอา
เขามาไว้เงาบาย มาไว้เงาบายมาเขา เมื่อกี้เห็นว่ากิ๊ก ต้องเว้นหัวโก้กับมากินคน
เบิ่นมันคืออยู่แล้วเนาะ
งงอะไร
อืม
ถ้าแล้วมันแบบ
มรยะอยู่ในไพ่ก็อยู่เนาะ
มันมาบืนลงอัดอาด
อืม
นี่นะในข้อหน้าปลาไดมันก็โดขนาดบักขออ่ะ
อืม
ในคันน้องนะ
อืมตัวนี้น้อยเนาะ
อืม คนดีมันได้มีมาขอได้
อืม
มันบ่มีเฮ็ดเพาะนะกับคนดีน่ะ
เนาะ
เออให้พอลายเลยเหรอ
เฮ็ดเพาะกับบ่มี เฮ็ดเพาะก็ออก
แถวหน้าคอยนะเคยมีสิ
อืม
แม่บอกชุกไปเอาตลอด
อืม
นั่นละสวย
แต่เก่าหากินยากได้ปีพลดี
เอ้า แม่หน้าปากยังมี
เขาก็กินเมื่อวานนี่ฮะนะ
มีไปเบิด
เลยเอามาไว้ให้ การต้มกินค่ะ
มันใหญ่เนาะ
อ้าวมันหมดเดียวมัน
อืม
ว่ามันยังเด็กมันจะปาก
คือพ่อหรือคือแม่
คือบ่เฒ่าค่ะ คือว่าคือไผ หักเมือนผอมดิ
อยากคล้ายๆพ่อเนาะ
มันก็พอเฒ่าก็คือเนาะ
อืม
พอเฒ่ามันนะ ไปปัดมันหัวนะไปได้สั่งไปยัง
อืมยิ้มง่าย
นะมันเดือนมัน
คนบ่ถือโอ่ง ยิ้มตลอด ไปแนมเบิ่งก็ยิ้ม
กินให้ได้เทินเนาะ
กระเทิน
มันมันมากินอยู่มาทางมันมากิน
เอา
เกี้ยง ยังแต่มาขอเนาะ
มันบอกคนยังว่ามันบอกเป็นหา
เอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสบายดี